พร้อมและมั่นใจว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยเราสามารถดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวได้ ซึ่งเรามีทั้งตำรวจพื้นที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ส่วนราชการอื่นๆที่จะดูแล ทุกสถานที่ที่มีการท่องเที่ยวนะครับ ขอมีความมั่นใจว่าเราสามารถดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่เราได้มีความปลอดภัย ส่วนเรื่องของการก่อเหตุทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทางตำรวจภูธรภาค 5และตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้ จัดหามาตรการในการป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก รวมทั้งถึงการรวมกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่นต่างๆที่จะไปก่อเหตุนะครับที่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว แล้วก็ขอยืนยันว่า นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ ไม่ว่าในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 5 หรือในประเทศไทยของเรานะผมขอยืนยันในฐานะผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์รักษาความปลอดภัยท่องเที่ยว ว่าประเทศไทยของเรานะมีความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อช่องทางการสื่อสาร ช่องทางการช่วยเหลือ หากนักท่องเที่ยวต้องการความช่วยเหลือเรามีจัดเจ้าที่ให้ทั่วประเทศครับ
ในส่วนของกลุ่มนี้นะครับเพิ่งมารวมตัวกันได้ประมาณ1 เดือนนะครับซึ่งมันมีหัวหน้ากลุ่มซึ่งทำงานอยู่ทั้งกรุงเทพเชียงใหม่ตอนนี้เราตามตัวอยู่นะฮะชื่อไอ้ท็อปเนี่ยนะครับเป็นคนรวมกลุ่ม กับกลุ่มพม่าไทยใหญ่ ซึ่งมาทำงาน นะครับมาเป็นลูกจ้างนะครับกระจายอยู่ในเขตอำเภอเมืองปริมณฑล แล้วก็มีที่พักก็กระจายอยู่แตกต่างกันนะครับโดยช่องทางการรวมกลุ่มคือช่องทางทางไลน์โดยที่ใช้ชื่อว่ากลุ่ม 999 นะครับรวมตัวกัน ประมาณก็คือในหม่อมก็คือตัวฟัน ไอตัวขับรถนำเป็นหัวหน้ากลุ่มตอนนี้อยู่ หลบหนีอยู่ที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอาให้หมดทั้ง 20 คนตอนนี้เรารู้ตัวหมดแล้ว นะครับจะดำเนินคดีข้อหาหนักเพิ่มเติมก็คือพยายามฆ่าและทุกข้อหาที่มี นะครับในกลุ่มอื่นที่จะรวมตัวนะอย่าคิดว่า
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ไปยังประชาชนทุกท่านนะครับว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในราชอาณาจักรไทยของเรา ในทุกพื้นที่นะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในช่องทางที่ต่างชาติเข้ามาในราชอาณาจักรไทยของเรา เรามีเจ้าที่ตำรวจทั้งตำรวจพื้นที่ตำรวจท่องเที่ยว และก็ตำรวจตม นะครับคอยดูแลอำนวยความสะดวกในการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา และในขณะเดียวกันเราได้ประสานผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วประเทศ นะครับในการวางมาตรการในการดูแลและก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา รวมทั้งนะครับการจัดทำข้อมูลต่างๆ บุคคลที่เฝ้าระวังบุคคลที่เคยทำความผิด อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็จะมีการ ประสานข้อมูลจากประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยของเราและขอยืนยันว่า เมื่อท่านไปท่องเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถติดตามตัวท่านได้ นะครับจึงขอให้ท่านมีความมั่นใจถ้าหากมีอะไรให้ความช่วยเหลือก็ขอให้ติดต่อได้ 1599 นะครับหรือ 191 ทั่วประเทศนะครับพร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยของเราแล้วก็ในช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยก็ดีชาวต่างชาติก็ดีนะครับว่าท่านมาเที่ยวประเทศไทยของเราแล้วมีความปลอดภัยแน่นอนครับ ก็การรวมกลุ่มกันเพื่อกระทำความดีก็เป็นสิ่งถูกต้องแต่ถ้าการรวมกลุ่มกันเพื่อมาก่อเหตุความเดือดร้อนรำคาญหรือสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราจะดำเนินการด้วยความเด็ดขาดก็จึงฝากเตือนไปยังกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มประชาชนต่างๆที่รวมกลุ่มกันนะว่าการกระทำของท่านไม่ได้อยู่นอกสายตาของเจ้าที่ตำรวจหรือพี่น้องประชาชนซึ่งเราได้
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ